กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี พี่ปานาอาทุกผู้ทุกคนมื้อนี้ก็ได้เข้าสวนเนาะพี่น้องเนาะหายไปสักพักเติบพี่น้องฝนตกยังฝนตก ปลูกผลหมากรากไว้ในสวนนี่ เสียหายค่ะฝนตกเนาะน้ำท่วมแน่ อันหากเน่าแน่เนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อแล้วพี่น้องพอดีลูกเขยมาพี่น้องค่ะ ลูกสาวมาจากสหรัฐอเมริกาเพิ่นก็พาไปเที่ยว เกาะหลีเป๊ะเนาะบัดนี้ เอ่อก็เลยบ่ได้เข้าสวนช่วงฤดูฝน กลับมาฮอดมื้อวานพี่น้องค่ะเกือบเอาชีวิตบ่รอดพี่น้องเพราะหยังคลื่นเนาะคลื่น คลื่นทะเลตอนที่เขาเกาะน้ำ เรือมันตะแคงตีโอ้ยพี่น้องเอ้ย อันพาแม่ไป พาพ่อใหญ่ไปเนาะ อันว่าอยากเว้าถึงเลยเนาะพาผู้เฒ่าไปเนาะ เพราะว่าการที่ว่า จะ save safety เนาะค่ะเนาะเอาโตให้รอดนะมันก็ ทุลักทุลัง แต่ก็โชคดีของคุณแม่ลูกสี่อยู่ก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้องเพียงแต่ว่าการตื่นเต้นในคลื่นทะเลเนาะพี่น้องเอ้ยมันตีลังกาตีลังกาหัวทิ่มหัวต่ำพี่น้องเอ้ย เนาะเข้าใจแล้วว่าเรือล่มเรือ อันคิดมันเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ยอย่าอัน พาพ่อแม่พี่น้องไปเที่ยว ควรจะไปบกเนาะบ่ควรจะไปทะเลเนาะพี่น้องเนาะถ้าเกิดอิหยังพลาดขึ้นมาแล้วมันมันเอากันบ่ทันแต่ว่าคุณแม่ลูกสี่ก็ถือว่าโชคดีรอดมาได้พี่น้อง เออก็บ่เว้าหลายแล้วเว้าพอเปยๆเรื่องการเที่ยวทะเลตื่นเต้นพี่น้องค่ะ บัดนี้พริกเนาะพี่น้องพริกปลูกในระหว่างหม้องนี่ในสวนคุณแม่ลูกสี่ว่าช่วงฝนตกเนาะ สิ่งอื่นเนาะสิ่งอื่นที่ปลูกเป็นพืชอย่างอื่นก็ตายหลาย อันรากเน่าเนาะพี่น้องไอ้โตที่บ่ตายก็ได้ อย่างทุเรียนนี่ก็สิทนกันเนาะปลูกมิดนี่ทุเรียนนี่ทุเรียน ทนพี่น้องแต่บางบางอย่างก็บ่ทนพี่น้อง อันสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งอันที่คุณแม่ปลูกไว้ก็คือมะเขือพวงไปพี่น้องไปนำกันไปสิพาไปเบิ่งละพี่น้อง ส่วนคุณแม่มา อยู่นำคุณแม่คุณยายมาอยู่นำเพิ่นก็มาซอยปลูกพริกพี่น้องยังวะ พริกเพิ่นก็สิได้กินนี่เด้พี่น้องต้นงามๆล่ะ ยายมาปลูกอยู่นี่เนาะ ปลูก อันใกล้น้ำอยู่นี่สระน้ำ ก็ช่วงหน้าแล้งบ่กี่เดือนนี่ก็แล้งแหละนี่เริ่มแล้งแล้วเริ่มฝนบ่ตกแล้วพี่น้องก็สิได้น้ำนี่ล่ะ มาหดพริกหม่องนี่ก็ถือว่าวางแผนที่ดีอยู่ปลูกใกล้ อ่าน้ำเนาะ อืมกำลังแตกกับพริกขี้หนูพี่น้องแพงแพงพริกขี้หนูก็ได้โลสองสามร้อยก็สิบ่พอได้เก็บแน่อยู่บ่เนาะพี่น้องค่ะ นี่ ปลูกบัดนี้พี่น้องมาเบิ่งอันนี้เด้อพี่น้องเด้อพาเบิ่ง คุณแม่ลูกซี่ปลูก มะเขือพวงหรือว่ามะแข้งบ้านเฮานะพี่น้องนี่เอาตัดเอาหากเอาต้นมันปลูกเด้อพี่น้องต้นมันปลูกมันก็ติดเนาะ บางบางท่านเพิ่น เพิ่นว่าปลูกมะเขือพวงเนาะเพิ่นผัดสิว่า ปลูกแต่เม็ดไปซื้อเม็ดมันมาปลูกบ่แม่นพี่น้องต้นมันก็ปลูกได้ คือผักชะอมนะเห็นบ่นี่ อืมคุณแม่ลูกซี่ได้ละต้นหนึ่ง นี่ปลูกไว้ ก็ได้หลายต้นอยู่อีกต้นหนึ่งเนี่ยแต่ว่าบ่ทันได้ใหญ่บ่ทันได้ใส่ปุ๋ยมันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ หลายต้นอยู่ดอกนี่ต้นหนึ่ง แมงมันกินนี่ อืม แมงมันกิน นี่ต้นหนึ่งก็งามอยู่พี่น้องนี่ เห็นบ่พี่น้อง ปลูกได้พี่น้องปลูกได้ เดี๋ยวจะใส่ปุ๋ยพี่น้อง ปลูกคือลำมันสำปะหลังเฮานี่ ปลูกคือลำอ้อยเฮานี่ มะเขือพวงมะเขือมะแข้ง เนาะ ภาษากลางเอิ้นมะเขือพวงมะเขือพวงเนาะมะแข้งนะพี่น้อง กระปลูก ต้นนี้ต้นมะทุเรียนมันอัน หมาเหยียบตายพี่น้องก็ปลูกนี่ก็ได้สิได้กินอยู่ดอก มันมีแดดละมื้อนี้พี่น้องเข้าสวนก็บ่เป็นตา เบื่อว่าซั่นซะมันมีแดด ช่วงนี้ จะแล้งละภาคใต้เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าอันคันมันแดดนี่ ไม้ยืนต้นเนาะพี่น้องไม้แดง สวนยางสิกะสิ ผลิตใบเนาะใบร่วงช่วงฝนตกเนาะนี่ก็ผลิตใบใหม่ขึ้นมา ก็สิรอดตายแล้วพี่น้อง นี่ แต่ว่าไม้แดงนี่ซัดเอาซัดเอาก็คือใหญ่เอาใหญ่เอาเนาะเพราะว่าหน้าแล้งหน้าฝนมันทนเด้พี่น้องฝนเพิ่นก็ได้น้ำเนาะ วันนี้หน้าแล้งวันนี้ก็ดูดน้ำเก็บไว้ในลำต้นนี่พี่น้องไม้แดงก็ได้ เก็บน้ำไว้ในลำต้นหน้าแล้ง พอหน้าแล้งปุ๊บมันก็สิซัดขึ้นเลยเด้ไม้แดงอะปลูกตามร่องยางนะพี่น้อง ยังว่า เออไม้แดงก็ซบไม้แดงอีหลีมดแดงหลายหลายพี่น้องค่ะ นะ ต้นมาเริ่มมาลำ ใหญ่เอาใหญ่เอา ใหญ่ไว้กลุ่มยางอีกยังว่าภาคใต้นี่ยังฤดู อัน ฤดูการปลูก เขาว่ายางพารามันสิมีน้ำหรือว่ามันมีคุณค่าทาง ต้นไม้ที่ดีแต่ว่าปลูกไม้แดงก็ดีภาคใต้ถือว่าดีถือว่า อ่าดีมากพี่น้องถือว่าดีดีดียังวะ เนาะคลิปนี้ก็ได้เข้าสวนเดิมๆคือเก่าละพี่น้องเอ้ยลูกก็สิกลับเมื่อ เมื่อ วันที่หกนี่คุณแม่ลูกซี่ก็สิได้มาทำหน้าที่ อันเบิ่งไปผลหมากรากไม้ปลูกในสวนนี่ล่ะ อันนี้ก็ทุเรียนสิได้ อีกสองปีก็สิได้มาทาบให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกล่ะนี่เนาะพี่น้องปลูกเม็ดไว้ มาเบิ่งบัดนี้ตัวนี้ที่ทาบไว้ อันที่ว่าทาบกับหมากทุเรียนน้ำบ่ติดเด้อพี่น้องติดแต่ว่ามันบ่ใหญ่พี่น้องเพราะว่ามันคนละสายพันธุ์มันไก่พันธุ์มันบ่ใหญ่แต่ตัวนี้มันใหญ่ค่ะเพราะว่ามันพันธุ์เดียวกันเพียงแต่ว่าเราปลูกเม็ดกับ เอาพันธุ์ดีมาทาบใส่ หมองนี่ตัดไป นี่ รอดพี่น้อง เนาะดีดีพี่น้อง อันถ้าเราปลูกเม็ดแล้วมา เอา มาทาบ มันสิแข็งแรงกว่ากันพี่น้องคลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี พี่ป้าน้าอาทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อก็บ่มีหยังหลายเข้าสวนเดิมๆแต่หลังจากลูกมาเยี่ยมลูกกลับเมื่อแล้วก็คุณแม่ลูกสี่ก็สิทำหน้าที่อยู่ในสวนสามสิบไร่นี่ล่ะพี่น้องสิบ่ได้ไปไสล่ะหลังจากมาจากลีเปะละปีนี้ก็ปีละครั้งเนาะเที่ยวพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องค่ะอยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายสวัสดีปีใหม่จ้า ปีใหม่นี่ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีโชคมีชัย อยู่ดีมีแห้งกันทุกผู้ทุกคนจ้าขอบคุณเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องที่ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน